พลังคิด สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับ ดูสิครับ ฟ้าใสเมฆลอยเต็มไปหมดเลย เอ๊ะอาจารย์ครับทำไมก้อนเมฆถึงมีรูปร่างไม่เหมือนกันล่ะครับ
ค่ะ นั่นแสดงว่าขณะนั้นเนี่ยละอองน้ำเล็กๆที่อยู่ในอากาศสูงๆมันกำลังควบแน่นก่อตัวด้วยรูปแบบต่างๆกันนะคะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าอุณหภูมิของอากาศตรงที่สูงๆหรือขึ้นอยู่กับความชื้นสัมพัทธ์ณบริเวณนั้น หรือว่าขึ้นอยู่กับปริมาณไอน้ำที่อยู่ณตรงนั้นนะคะ มันจึงทำให้ก้อนเมฆต่างๆเนี่ยมีรูปร่างแปลกๆออกไปค่ะ
น้องๆยังสงสัยเรื่องอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันตั้งชื่อผมเข้ามาด้วย ชื่อไหนได้รับเลือกก็รับรางวัลกันไปเลย สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี